ตำรวจไซเบอร์จับแก๊งหลอกลงทุนเครื่องจักรโรงงานปลอมเป็นวิศวะเม็กซิโกตุ๋นนายหน้าประกันไปกว่า ห้า ล้านบาทสืบเนื่องจากกรณีนายหน้าประกันหญิงรายหนึ่งอายุ ห้าสิบสี่ ปีตกเป็นผู้เสียหายถูกมิจฉาชีพปลอมโปรไฟล์เฟซบุ๊กเป็นวิศวกรหนุ่มในประเทศเม็กซิโกแล้วพูดคุยตีสนิทนานกว่าหนึ่งเดือนต่อมาได้ขอความช่วยเหลือให้ผู้เสียหายช่วยทำธุรกรรมในการโอนเงินค่าเครื่องจักรอุตสาหกรรมไปยังบัญชีปลายทางประเทศจีนในจำนวนเงิน หนึ่งแสน ดอลลาร์สหรัฐผู้เสียหายหลงเชื่อแต่สามารถโอนไปให้ได้แค่ ห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐต่อมาวิศวกรปลอมได้แนะนำให้ผู้เสียหายติดต่อกับเจ้าหน้าที่ของธนาคารประเทศจีนซึ่งเป็นตัวปลอมแล้วหลอกให้โอนเงินเปิดบัญชีให้กับวิศวกรอีกจำนวนเงิน สองแสนสี่พัน บาทและยังชักชวนให้ผู้เสียหายร่วมลงทุนเกี่ยวกับเครื่องจักรโรงงานอุตสาหกรรมเพิ่มเติมอีกสุดท้ายโดนหลอกให้โอนเงินไปจำนวน ห้าล้านสองแสนหกหมื่นเก้าพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทจากกรณีข้างต้นพลตำรวจโทวรวัฒน์วัฒนครบัญชาผู้บัญชาการสอทได้สั่งการให้จับกุมผู้ต้องหาที่เกี่ยวข้องทั้งขบวนการโดยมีการออกหมายจับและจับกุมผู้เกี่ยวข้องไปแล้วหลายรายตามที่เป็นข่าวในหลายๆสื่อนั้นพลตำรวจตรีสถิตพรหมอุทัยผู้บังคับการสอทสามได้กำชับให้ผู้กำกับการวิเคราะห์ข่าวและเครื่องมือพิเศษจัดทีมเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่สืบสวนขยายผลเพื่อจับกุมผู้ต้องหาที่ยังหลบหนีเพิ่มเติมจนกระทั่งสามารถนำกำลังพร้อมหมายจับร่วมกันจับกุมนางสาวณัฐยาอายุ ยี่สิบหก ปีเป็นชาวจังหวัดอ่างทองซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ร่วมขบวนการโดยควบคุมตัวไปที่บ้านพักพื้นที่หมู่ที่สามตำบลไผ่จำศีลอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองในข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชนโดยการหลอกหรือแสดงตนเป็นบุคคลอื่นร่วมกันโดยทุจริตนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จทั้งหมดหรือบางส่วนโดยประการที่น่าจะก่อเกิดความเสียหายให้แก่ผู้อื่นหรือประชาชนเบื้องต้นผู้ต้องหาให้การปฏิเสธตลอดทุกข้อกล่าวหาเจ้าหน้าที่จึงนำตัวส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป